สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอด ดั้มTeam เช่นเคยนะครับ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เห็นสไตล์นี้ไม่ใช่ใครนะ หัวหน้าจร๊ยครับวันนี้รับบทหนัก ขับ คนเดียวสองคันเลยวันนี้ นี่หัวหน้าจร๊ยนะนี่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 เจ้าไก่อบฟางไม่ทำแบบนี้หรอก โอ้โห ทีแรกอะผมเดินมาปุ๊บ ผมเดินเข้าไปหาเลยนะผมนึกว่าเจ้าไก่อบฟาง เขาไม่ใช่ทำไมเจ้าไก่อบฟางทำไมมันถึงเอาขี้โคลนมาโยนใส่ผม ผมก็ว่าเอ๊ะมันรักเริ่มแปลกๆแล้ว ที่แท้ไม่ใช่ครับหัวหน้าจร๊ยแล้วครับวันนี้ รับหน้าที่ขับสองคันเลยครับ ขับเจ้าส้มเช้งกับเจ้าปีศาจ นี่ ดูเอาครับ เหวี่ยงดินแบบดีๆกับเขาไม่เป็นครับต้องทำอะไรที่ว่าไม่เหมือนเขา อ่ะถามว่าเจ้าไก่อบฟางไปไหน หว่านข้าวครับวันนี้ ติดหว่านข้าว ก็เลย หัวหน้าก็เลยขับคนเดียวสองคันเลยวันนี้นี่ ขึ้นมาเอาขี้โคลนออกก่อนนะ แล้วอีกสักพักหนึ่งจะไปขับเจ้าปีศาจเหวี่ยงดินขึ้นมาฮะ โอ้โหเหนื่อยเลยวันนี้ ถ้าขับคันเดียวมันก็จะขึ้นจะลงมันก็ยากไง เดี๋ยวต้องขึ้นมาโยนขี้โคลนเดี๋ยวต้องลงไปก็เลยเอาสองคันเลยครับขับสองคันเลย บอกว่าวันนี้ผมขอเปื้อนน้อยที่สุดนะหัวหน้า เพราะว่าเปื้อนมาทุกวันแล้ว ตกใจหมดเลยมาทีแรก เอ๊ะผมไม่เคยเห็นเจ้าไก่อบฟางโยนขี้โคลนใส่ผมนะนี่นี่ดูเดินดูเดินดูเดินนะ <laughs> เดินอย่างกับรถถังเลย โอ้ เอาทำอะไรอ่ะ เอา พอเข้าไป พอแล้ว ลงไปขับเจ้าปีศาจต่อ นี่ได้สองแรงไหมเนี่ยวันนี้ สองแรง ขับคนเดียวสองคันสองแรงเลยวันนี้เอา นี่โยนขี้โคลนออกเรียบร้อยแล้วนะ ลงไปต่อ อ่ะ ลงไปขับเจ้าปีศาจต่อ เจ้าไก่อบฟางติดหว่านข้าวนะ วันนี้ ก็เลยรับบทหนักหน่อย โอ้โห ดูบุงกีดิ นี่เอาเข้าไป นี่ มาไล่ขี้โคลนอีกนะ พอไล่ขี้โคลนเสร็จแล้วก็ขึ้นมาขับเจ้าส้มเช้งอีก โอ้ย งานนี้ คนเดียวก็เอาครับ สู้สุดๆหัวหน้าเรา บ่อนี้ผมยังไม่เห็นมีปลาไหลเลยนะ ส่วนปลาเนี่ยคงจะหายหมดแล้ว ไม่งั้น หายหมดแล้วครับถูกจับมั่งแล้วก็ที่เหลือก็ลงเข้าไปในบ่อที่มีน้ำแล้ว ผมถามแกว่าหัวหน้าตะเข็บ ที่โผล่น้ำเนี่ย จะต้องละเลงไหมบอกว่าละเลงอยู่ ละเลงอยู่ครับ ทำให้มันดูสวยงาม แต่จะทำด้วยวิธีไหน เราต้องคอยติดตามนะฮะอ่ะตอนนี้กำลังบีบไล่น้ำมานะฮะนี่ ทำงานนะถ้ามันมีน้ำเยอะๆมันก็ทำยากฮะ นี่กำลังไล่บีบน้ำมา โอ้โห น้ำ ผสมกับขี้โคลน เละตุ้มเป๊ะ ไม่มีการดับเครื่องเลยนะ เจ้าปีศาจเนี่ย ฟรีเครื่องไว้เลยอ้าว สงสัยจะเดินไปทอยดินต่อครับ เมื่อวานหน้างานของหัวหน้าจร๊ยฝนตกนะครับดูดิ ยังชื้นอยู่เลยทาง ไล่ออกครับไล่ออกเพื่อจะเอาดินแห้ง มาวางไว้ฮะ ถ้าอยู่สองคันก็อีกคันหนึ่ง โยนขี้โคลนมาให้อีกคันหนึ่งตักขึ้นเวียงนะเวียงออกมาไว้ด้านข้างครับ นี่ กองไว้นี่เลยดูดิ ดูสภาพขี้โคลนกองไว้เพียบเลย เดี๋ยวแห้งมานี่ก็ดันเข้าไปครับในที่ของตัวเอง งานหกล้อไม่มายุ่งเลยนะงานนี้ ใช้แต่แมคโครอย่างเดียวครับเนื่องจากว่า ที่เทมันไม่มี มันจำกัด ก็เลยอาศัยว่าโยนด้านข้างมั่งเกียร์ลงข้างล่างมั่งฮะ ขี้โคลน กำลังไล่มานะครับไล่มาชิดขอบนี้ และเสร็จแล้วเดี๋ยว หัวหน้าก็จะขึ้นมาขับเจ้าส้มเช้งต่อฮะนี่ กำลังเอาขี้โคลนมาไว้ฝั่งนี้ฮะ โอ้โหวันนี้เหนื่อยแทนเลยขับ2 คัน บอกว่าได้2 แรง <laughs> วันนี้ผมอยู่ใกล้ๆนะขอร้องนะอย่าโยนขี้โคลนมานะผมขอร้องนะวันนี้ FC ได้ดูแบบถนัดตาหน่อยใกล้ๆหน่อยนี่ ดันมานะดันมานี่เลยฮะ เดี๋ยวค่อยเอาเจ้าส้มเช้ง เวียงขึ้นไปอีกทีหนึ่งนี่ไล่มาก่อน ใช้สันมุงกีดันมาเลยฮะ เอ้ยนะบอกว่าวันนี้ขอวันหนึ่งวันนี้วันหยุด วันนี้วันอาทิตย์ นี่เวลาเขาดูใกล้ๆมันก็ได้อรรถรสในการรับชม อย่าให้ผมอยู่ไกลเลย เฮ้ยเฮ้ย ไม่เคยฟังหรอกครับคนคนนี้ ต้องถอยห่างอีกแล้ว งานนี้งานหนักจริงๆครับ สำหรับ หัวหน้าจร๊ยหนักตรงที่ว่า ขี้โคลนมันเยอะ และอีกอย่างหนึ่งฝนด้วยฝนชุกปีนี้ นี่ถ้าไม่มีฝนมันก็ยังพอ ทำง่ายอยู่นะนี่มันมีฝนตลอดนะ วันสองวันตกทีวันสองวันตกที อ้าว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  โอ้โห โอ้ยโอ้ย โอ้โห ต้องมาหลบอยู่ข้างๆเจ้าส้มเช้งครับ บอกว่าวันนี้ขอเปื้อนน้อยที่สุด ยังจะมาโยนใส่กันอีก สัญญาบ่อลูกนี้ใกล้จะหมดแล้วนะฮะ เห็นหัวหน้าบอกผมใกล้จะหมดแล้ว บอกว่า ก็น่าจะคุยกันได้นะ เนื่องจากว่าปีนี้ฝนมันดี ก็น่าจะอนุโลมผ่อนผันให้สักระยะหนึ่ง แต่ถ้าอนุโลมไปแล้ว ผ่อนผันไปแล้ว ถ้ายังไม่เสร็จอีก ก็คงต้องปรับแล้วค่ะ ก็ต้องถูกปรับแล้วค่ะงานนี้ แต่ถามว่าปรับเยอะไหมหัวหน้าบอกว่าไม่เยอะ น่าจะวันละพันมั้ง แต่ตอนนี้ยังไม่โดนปรับนะ ยังไม่โดนปรับ น่าจะผ่อนผันให้อีกสักหน่อยหนึ่ง ก็ต้องเข้าใจฮะ หน้าฝน ทำงานเข้าใจฮะ ต้องเข้าใจ นี่ไล่มาอย่างนี้นะฮะ ไล่เอาขี้โคลนมาชิดขอบนี่ เดี๋ยวเจ้าส้มเช้งก็ จะเวียงขี้โคลนเหมือนเดิมครับ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้โห นี่ พูดไม่เคยฟังหรอก บอกว่าวันนี้ขอหน่อยเหอะ ขอหน่อย ขอรอแบบสะอาดสะอาดสักวันได้ไหม เดินไปนู่นเลยอะ ไปเวียงดินแล้วครับ โอ้ย โดนทุกวัน FC ถามว่ามีวันไหนไม่โดนมั่ง ผมตอบไม่ถูกครับ แต่ถ้าถามว่า วันไหนโดนมั่ง ตอบถูกครับ เกือบทุกวันครับ ไอ้ที่ไม่โดนนี่จำไม่ค่อยได้ แต่ไอ้ที่โดนนี่จำได้ครับ เกือบทุกวันครับ ที่เปื้อนโคลนครับ โอ้โห ดู ลุยอย่างเดียวครับ ลุยอย่างเดียว เข้าไปข้างในแล้วฮะ ไม่เคยคิดจะกลัวจม ไม่กลัวคิดจะ กลัวรถติดอะไรเลย ลุยอย่างเดียวครับ ลุยเข้าไปข้างในนะฮะ ถามว่า น้ำทางนู้นจะพังไหม คงจะไม่พังครับ เพราะว่าหัวหน้าจร๊ยเราเว้นไว้ห่างอยู่ น่าจะไม่ต่ำกว่า 6 เมตรนะ ความห่างของน้ำกับ บ่อ ที่กั้นคูไว้ตรงกลางเห็นไหมฮะ นั่นแหละฮะ ผมว่าน่าจะประมาณ 6 เมตรได้ ที่หัวหน้าจร๊ยเว้นไว้ครับ ถ้าไปขุด อ้าว ไปทำอะไรนะ เอาเข้าไป ไปปลูกปลา ปลูกปลา ต้องเว้นไว้ห่างๆครับ ถ้าเว้นไว้ไม่ห่างนี่ โอกาสที่น้ำด้านนู้นจะพังลงมามีเยอะฮะ ต้องเว้นไว้ห่างๆ นี่เอาไปใส่ทางด้านนู้นนะ ถ้าขุดชิดๆเลยนี่เพราะว่าฝั่งที่มีน้ำนี่มันลึกนะ ไปขุดชิดๆเว้นไว้ประมาณเมตร2 เมตรนี่โอกาสที่แรงดันมันจะ พังขึ้นมาเยอะมีสูงครับเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาเข้าไป โยนเข้าไปฝั่งนู้นนะอย่ามาโยนฝั่งนี้นะ มาหาหัวหน้าจร๊ยทีไรไม่มีคำว่าเบื่อฮะ แกชอบทำอะไรให้ดูเรื่อยๆฮะ ทำแบบที่คนอื่นเขาไม่ค่อยทำกันนะฮะ <laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไปทางนู้นนะอย่ามาทางนี้นะ เอา สวิงเข้าไป ไม่เวียนหัวก็สวิงเข้าไป เอา โอ้โห ดูเอา <laughs> เอาให้เต็มที่เลยครับในเมื่อคอร้องไม่ได้ก็เอาให้มันเต็มที่ไปเลย เอาให้มันโดนเต็มๆไปเลย วันนี้ผมก็ยังพามาติดตามนะครับ ติดตามหัวหน้าจร๊ยกับบ่อหลวงบ่อที่2ครับ ดูไปเรื่อยๆนี่แหละ ดูมาเล่นขี้โคลนเรื่อยๆอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบพระคุณมากเลยครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอด เอาเข้าไปครับให้ดูอีกบอมหนึ่งครับดูที่ว่าบอมนี้จะใหญ่หรือจะเล็ก โอ้ อะพอแล้วครับ ได้น้ำมนต์แล้วครับได้ขี้โคลนแล้ว เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ